พี่น้องชาวราศีเมถุนครับ ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 นะครับ เส้นทางของ Hermit เส้นทางของการเรียนรู้การพัฒนาจิตใจและก็การสร้างบุญกุศล ท่านมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหา แต่ต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ โอกาสที่ท่านจะพบแสงเงินแสงทอง พบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เปิดกว้างขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมถุนครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีเมถุน ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 นะครับหมอฮักก็จะมาบอกเล่าสู่กันฟังในเรื่องของดวงแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างมีอะไรที่ควรระวัง เป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็เป็นไปได้นะครับ ก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางชีวิตนะครับ คนราศีเมถุนนะครับ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีเมถุน อยากจะเข้ามาดูมาฟังได้ไหมก็บอกว่าได้เลยนะครับ ก็ยินดีเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางชีวิตนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงคนราศีเมถุน ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรัก อุปสรรคมีอะไรหรือไม่แก้ไขอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนั่นคือเรื่องของการงานนะครับ หน้าที่การงานการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไร เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือ Hermit นะครับ Hermit คือดวงของนักบวช ดวงของคนที่จะได้เรียนรู้ ดวงของคนกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เพื่อให้ผ่านพ้นปัญหาผ่านอุปสรรคนะครับ และเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับท่านที่เจอปัญหามาก่อนหน้านี้ อาจจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องการงาน อาจจะมีปัญหาการงานตรงนั้นตรงนี้ ก็มาทบทวนให้เข้าใจก่อนว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรจะเริ่มต้นที่ไหนจะทำอย่างไรต่อไปบ้างนะครับ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดี ท่านจะพบผู้หลักผู้ใหญ่ พบครูบาอาจารย์ เพื่อให้คำแนะนำหรือมีผู้บริหารคอยช่วยเหลือ ให้ท่านผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้ทีนี้โอกาสก็จะเป็นของท่านนะครับ เรียนรู้เข้าใจปัญหาแก้ไขปัญหาได้ การงานก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ บางคนก็จะเน้นไปที่ช่วงเวลาของการเริ่มปฏิบัติ เป็นต้นแบบปฏิบัติธรรม เริ่มทำความดี เริ่มทำกิจกรรมดีๆ มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากอะไรที่มันวุ่นวายมากขึ้นนะครับ อะไรที่วุ่นวายเราก็เปลี่ยนไปสู่ความสงบจิตใจเยือกเย็นลง ก็จะมีความเข้าใจปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้นนะคือโอกาสของท่านนะครับ ท่านจะพบแสงสว่างมีสิ่งดีๆรออยู่นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องของการงานนะครับเป็น The Moon นะครับนี่คือสภาวะจิตใจว่าทำไมท่านจึงหันไปพึ่งธรรมะหันไปพึ่งแนวทางดีๆสร้างบุญกุศลเรียนรู้เพราะว่าใจของท่านกำลังไขว้เขวกำลังสับสนกำลังวุ่นวายอยู่กับบางปัญหาบางเรื่องรอการตัดสินใจและก็ตัดสินใจไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในแบบนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูคำพยากรณ์ก่อนหน้านี้นะครับเรียนรู้ศึกษาเข้าใจแล้วท่านจะผ่านได้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับในเรื่องของการงานนะครับเป็น5เหรียญมีเรื่องของรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างจะมากด้วยทำให้มีความวิตกความกังวลด้วยนะครับบางทีก็ใช้จ่ายแบบไม่รู้ตัวมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเรื่องเงินเงินทองทองนะครับหนักแน่นเข้าไว้บริหารดีๆดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะผ่านปัญหาให้ได้นะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่2นะครับ นั่นคือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากจุดของการเปลี่ยนแปลงนะครับมี Justice Justice คืออะไรคือปัญหาแล้วแก้ไขนะครับท่านอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ถูกต้องเรื่องสัญญาเกี่ยวกับการเงินเรื่องของการที่ท่านเจอปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเกี่ยวกับการเงินการทองด้วยนะครับในช่วงมิถุนายนนี้นะครับท่านอาจจะมีความเครียด อาจมีความกังวลนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแนวโน้มที่ดีนั่นคือจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขจุดนี้ได้นะครับใครที่เจอเรื่องหนักๆเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับมีโอกาสที่จะผ่านพ้นได้นะครับทำสัญญาใหม่เจรจาตกลงการงานการเงินด้วยการเงินด้วยนะครับเพื่อให้เปลี่ยนแปลงไปสู่ทางออกที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วเรื่องของสัญญาการค้าขายการที่จะสร้างรายได้เข้ามาก็เปิดกว้างขึ้นมาด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแต่ว่าใช้อย่างเดียวมีเส้นทางของการเงินที่เริ่มดีขึ้นนะครับนั่นคือโอกาสของท่านนะครับมองไปถึงแนวทางมองไปถึงอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอะไรที่เป็นเรื่องต้องแก้ไขจัดการได้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น9เหรียญนะครับนี่เส้นทางการเงินก็จะเด่นขึ้นโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีเมถุนนะครับ เดือนนี้ให้ค่ากับการทำงานมากขึ้นให้ค่ากับการสร้างรายได้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความภาคภูมิใจด้วยมีความพอใจหารายได้มั่นคงขึ้นสบายๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องของการเงินนะครับมี5ดาบมาด้วยนั่นหมายความว่าท่านกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปทบทวนคำพยากรณ์ว่าท่านมี Justice เรื่องของการแก้ไขเรื่องของการสร้างโอกาสเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้นนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่3นะครับนั่นคือเรื่องของความรักเป็นอย่างไร สำหรับความรักนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับบาง ครอบครัวนะครับในนี้มีเรื่องของลูกหลานบริวารมากเป็นพิเศษนะครับ ในเรื่องที่จะต้องแก้ไขก็มีนะครับเด็กถือดาบคือเรื่องลูกของท่านหลานของท่านคนที่ท่านต้องรับผิดชอบอาจจะมีเหตุเดือดร้อน ให้ช่วยเหลือนะครับหรือไม่ก็อาจจะดื้อจะซนจะทำอะไรตามใจตัวเองก็จะเป็นเรื่องภาระหน้าที่ของคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องดูแลจัดการแก้ไขในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือถ้วยนะครับในอีกแง่มุมหนึ่ง ของลูกหลานนะครับก็ยังมีด้านที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าจะมีด้านที่ดีอย่างเดียวนะครับด้านที่ดีก็มีเยอะอาจจะมีกิจกรรมใหม่ๆมีความรู้สึกดีๆมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมานะครับอันนี้เป็นเรื่องของอบอุ่นความเข้าใจในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นลูกหลานบริวารจะมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดีนะครับก็คละเคล้ากันไปจัดสรรแก้ไขและก็รับเอาสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของ ความรักนะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับนี่ยังมีเรื่องราวที่ดีๆอยู่นะครับมีครอบครัวที่มีผู้นำเข้าใจซึ่งกันและกันรับผิดชอบสำคัญนะครับใครๆก็ต้องการความรับผิดชอบของคนที่เป็นผู้นำในครอบครัวนะครับพี่น้องชาวราศีเมถุนมีโอกาสตรงนี้นะครับพ่อบ้านคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวมีความเข้าใจและก็บริหารครอบครัวดูแลครอบครัวได้อย่างมั่นคงนะครับในความอบอุ่นใจก็จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่4นะครับนั่นคือเรื่องของอุปสรรคมีอะไรการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างไร มาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ5ไม้เท้านะครับเรื่องของอุปสรรคเรื่องของความวุ่นวายเรื่องที่ต้องระวังนั่นคือปัญหาความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นการทะเลาะวิวาทที่อาจจะเกิดขึ้นทำไมถึงมีตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับต้องระวัง การทำงานร่วมกับคนอื่นคนจำนวนมากๆก็ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับรวมทั้งคนที่ดูแลลูกน้องพนักงานก็ต้องระมัดระวังจุดนี้อาจจะมีใครบางคนในคณะทำงานของท่านนะครับมีความ เหมือนกับว่าไม่กินเส้นกันทะเลาะวิวาทขัดแย้งกันมีปัญหาเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นมาด้วยต้องดูดีๆนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น4ดาบนะครับ4ดาบคือการฟื้นฟูสุขภาพนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพไม่ดีก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นทางออกด้วยการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับอะไรที่มันรอได้รออย่าใจร้อนนะครับค่อยเป็นค่อยไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานด้วยนะครับท่านอาจจะมีปัญหาค่อยๆแก้ไขอย่าฝืนอะไรจนเกินไป แล้วท่านก็จะพบทางออกการฟื้นฟูสุขภาพก็จะเริ่มดีขึ้นถ้ายังไม่แข็งแรงก็อย่าเพิ่งฝืนทำงานที่มันหนักเกินแรงนะครับเพราะว่าจะมีผลกระทบได้อันนี้เป็นเรื่องของข้อแนะนำแล้วท่านก็จะพบโอกาสที่ดีขึ้นครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องของอุปสรรคแนวทางนะครับเป็น4ไม้เท้านะครับนี่คือเรื่องของโอกาสการเริ่มต้นที่ดีนะครับใครที่รองานท่านมีโอกาสได้งานทำนะครับไม่ว่าจะสมัครงานไว้รองานรอสัมภาษณ์งานหรือไม่ก็รอผลการประกาศก็มีโอกาสที่ดีขึ้นรวมทั้งท่านมีโอกาสเริ่มต้นพัฒนาอาชีพส่วนตัวให้มีความมั่นคงต่อไปได้นะครับคนที่รอเงินนะครับก็จะเริ่มมีรายได้มีเงินเข้านะครับรับเงินเข้ามาในช่วงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเรื่องของการรอคอยความรักนะครับอันนี้พูดถึงคนที่รอนะครับคนที่มีครอบครัวก็อีกด้านหนึ่งคนที่รอคอยความรักก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีโอกาสจะสมหวังนะครับนั่นคือแนวโน้มที่ท่านจะได้รับโอกาสทั้งด้านการงานการเงินและความรักนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13นะครับเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับเป็นราชินีดาบนะครับราชินีดาบคือ เขาเรียกว่าแนวทางนะครับแนวทางและก็บุคลิกภาพด้วยสุภาพสตรีชาวราศีเมถุนนะครับจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ว่าเชื่อมั่นในเรื่องของการงานการแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วความคิดเฉียบแหลมแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้และมีความภาคภูมิใจในตัวเองด้วยสร้างงานสร้างเงินพึ่งพาตัวเองได้นั่นคือเป็นแนวทางอย่างหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับแต่ว่าการที่จะตัดสินใจอะไรขอให้ระมัดระวังรอบคอบนะครับเพราะว่านั่นคืออนาคตที่ท่านจะต้องเลือกนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีเมถุนในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 นี้นะครับเส้นทางการงานของท่านจะพบทางออกนะครับไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรก็ตามจะเจอเรื่องยุ่งๆจะเจอเรื่องวุ่นวายอะไรก็ตามนะครับอาจจะหม่นหมองอาจจะเศร้าอาจจะกังวลอาจจะเครียดหรือไม่อาจจะมีรายจ่ายเกินตัวการลงทุนไม่สมหวังเหล่านี้นะครับท่านมีโอกาสดีขึ้นในการที่จะเริ่มต้นศึกษาเรียนรู้แก้ไขปรับปรุงและก็ที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องของบุญกุศลด้วยครูบาอาจารย์ด้วยจะส่งให้ท่านพบกับแสงสว่างมีโอกาสนะครับเส้นทางการเงินท่านอาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับรายจ่ายหรือไม่ก็ปัญหาเกี่ยวกับการเงินที่เกิดขึ้นอยู่นะครับท่านมีโอกาสในการที่จะแก้ไขอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่เป็นธรรมข้อผิดพลาดต่างๆเกี่ยวกับสัญญาการเงินนะครับก็มีโอกาสที่ดีขึ้นและก็มีแนวโน้มที่จะมีงานมีเงินมีการสร้างอาชีพได้มั่นคงขึ้นนะครับความรักก็เป็นเรื่องครอบครัวด้วยนะครับอาจจะมีลูกหลานมี2ด้านนะครับบางคนก็อาจจะมีครอบครัวที่ลูกหลานท่านกำลังสร้างปัญหาให้นะครับแต่อย่างไรก็ตามอีกมุมนึง อีกมุมหนึ่งก็คือความภาคภูมิใจในตัวลูกหลานของท่านจะนำสิ่งดีๆมาให้นะครับ พึ่งพากันได้ในช่วงนี้ ผู้นำครอบครัวยังหนักแน่นยังมั่นคงยังพึ่งพาได้สำหรับคนโสดที่รอนะครับรอคนรักบางคนก็พอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว บางคนรอคนรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับ ทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับระมัดระวังปัญหาความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามในช่วงนี้ต้องใจเย็นๆต้องหนักแน่นไว้ก่อนนะครับ และก็ค่อยเป็นค่อยไปในการฟื้นฟูสุขภาพ อะไรที่รอได้รอไปก่อนนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปโอกาสของท่านคือการเรียนรู้การเข้าใจแนวทางชีวิตจะดีขึ้น การงานการเงินที่รอจะเริ่มมีความจริง มีความสมหวังคนรักที่รอสำหรับคนโสดเริ่มมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอนาคตจะดีขึ้น เพียงแต่ว่าท่านต้องหนักแน่นต้องใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนนะครับ พี่น้องที่เกิดในราศีเมถุนครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงคนราศีเมถุนในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับ ก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับลาไปก่อนนะครับ ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ จงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยรุ่งเรือง และก็มีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับ สวัสดีครับ